สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม วันนี้ผมก็จะมาต้มน้ำชานะครับ ซึ่ง ก็รู้กันอยู่นะฮะว่ามันคือใบอะไรนะครับ ผมจะไม่ขอพูดแล้วกันนะครับ พอดีผมได้วิธีจากในอินเทอร์เน็ตมาอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็จะลงให้เพื่อนๆดู เป็น ไว้เป็นการศึกษาแล้วกันนะครับ โอเค อันดับแรกเราก็ไปต้มไอ ขอไปฮะอันดับแรกเราก็ไป ล้างน้ำนะฮะล้างใบให้สะอาดนะครับ เผื่อมันมีฝุ่นมีอะไรบ้างนะฮะ เราก็เปิดน้ำใส่เลย ที่จริงเราต้องล้างทีละใบนะฮะเพื่อจะให้มันสะอาดจริงๆนะครับ แต่ ผมใช้มืออีกข้างหนึ่งไว้ถ่ายวิดีโอนะฮะ ก็เลยลำบากนิดนึงนะฮะต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเค ถ้าสมมุติว่ามันสะอาดแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะ ทำการขยี้แล้วกันนะครับผม ไป โอเคครับ เราก็มาถึงขั้นตอนที่เราจะขยี้ใบนะครับ ก็ ให้เรา ใช้ น้ำดื่มนะฮะใช้น้ำกินที่มันกินได้ครับแล้วก็ใส่พอประมาณนะครับ ให้เรา มันคือแบบไม่มีปริมาณตายตัวนะครับ แล้วก็ ใช้การคาดเดา นะฮะก็พอประมาณให้แบบน้ำท่วมใบครับ แค่นี้พอ นะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการขยี้เหมือนขยี้ผ้านะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะตัดกล้องมาอีกทีแล้วกันนะครับผม ครับผมนี่ก็จะเป็น ที่เราขยี้แล้วนะฮะ ให้ละเอียดเลยนะฮะท่านผู้ชมครับ นี่ฮะให้ใบมันละเอียดเลย น้ำก็ไม่ต้องเยอะนะครับ เดี๋ยวเราค่อย เติมน้ำตอนต้มนะครับ ครับผมแค่นี้เราก็ ลืมบอกไปนะฮะเราจะต้มกันแบบนี้เลยนะครับ ทั้งใบทั้งก้าน ตอนนี้มันก็จะเหม็นเขียวนะฮะ เราจะใช้เวลาต้มประมาณ 20-30 นาทีนะครับ โดยใช้ไฟอ่อน ต้มจนแบบให้มันแบบ ไม่มีสีเขียวอะฮะ เอาจนแบบมันเป็นสีน้ำตาลเลยนะครับท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวผมก็จะไปใส่หม้อต้มเลยแล้วกันนะครับ เราจะทิ้งไว้สักประมาณ 20 นาทีละกันนะครับ แต่ที่จริงผมว่า มันอยู่ที่ไฟด้วยนะครับ มันเหมือนกับการตุ๋นนะครับท่านผู้ชม การต้มการตุ๋นผมก็ทำครั้งแรกเหมือนกัน ผมก็ยังไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะเร่งไฟให้มันเดือดไวๆเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ค่อยเบาไฟลง ตอนที่มันร้อนจัด นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม นี่ผมเบาไฟลงแล้วนะครับท่านผู้ชม เมื่อกี้ ออกไปดูของข้างนอกนะฮะ แป๊บเดียว ล้นครับ <laughs> เกือบไม่ทันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราก็จะ ตุ๋นไปเรื่อยนะฮะให้น้ำมันเปลี่ยนสีนะฮะมันจะได้ไม่เหม็นเขียวนะครับผม ครับผม เดี๋ยวเราก็จะมาพูดถึงส่วนผสมกันเลยแล้วกันนะครับ ส่วนผสมที่จะนำมาใส่น้ำชานี้ ก็จะมี อยู่ไม่กี่อย่างนะฮะแล้วแต่คนชอบนะว่าจะใส่แบบ ให้มัน ภาษานี้เขาเรียกว่าอะไรวะให้มันยัน ให้มันดีดให้มันยันอะไรเงี้ยแต่สำหรับผมก็จะเป็นสายชิลนะจะให้แบบจิบหวานๆไม่ชิลๆคือไม่ต้องการให้มัน แรงอะไรขนาดนั้นนะครับ ผมก็ครับผมส่วนผสมแรกนะฮะก็จะเป็น น้ำอัดลมนะฮะ สำหรับผมใช้เป็นตัวนี้นะครับก็ขอ ไม่พูดแล้วกันนะครับเผื่อจะเป็นลิขสิทธิ์นะฮะ ผมก็ใช้ประมาณสัก ประมาณแก้วน้ำหนึ่งนะฮะแก้วน้ำดื่มนะฮะ ให้เพื่อนๆลองชิมดูเพราะว่า เห็นในคอมเมนต์เขาบอกว่า ถ้าใส่เยอะ มันก็จะเปรี้ยวนะครับผมอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็จะลอง ดูแล้วกันนะครับครับผมส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นหัวเชื้อน้ำหวานนะฮะ ซึ่งตัวนี้ผมว่าหาซื้อได้ง่ายมากเลยนะฮะตอนนี้ ตัวนี้ผมสั่งซื้อจากในแอปสั่งของออนไลน์แอปหนึ่งนะฮะ ราคาก็เริ่มต้นอยู่ที่ ขวดละไม่เกิน100ก็มีนะฮะตอนนี้นะฮะเอาละครับท่านผู้ชมฮะตอนนี้ ผมคิดว่าน่าจะได้แล้วแหละนะฮะ ใบก็เริ่มจะเปลี่ยนสีจากสีเขียวเข้มนะฮะก็จะเป็น สีแบบออกน้ำชาน้ำชานะท่านผู้ชม เอาละครับท่านผู้ชมฮะ เคล็ดลับอย่างหนึ่งนะฮะที่
เราจะเอาไปใส่น้ำแข็งครับ
ชาวเน็ตเขา เห็นพูดดีอาทิตย์อยู่นะฮะท่านผู้ชมฮะ เคล็ดลับนี้คือ
กันจะหมดไหม
ห้ามเอาน้ำแข็ง
เอาน้ำหมดเช็คไปเลย
ใส่ในน้ำ <laughs> โอเค อ่ะใส่เลยแล้วกันนะครับ นี่ น้ำแข็งอย่าเอาน้ำแข็งใส่ข้างในนะฮะ
เราอยากกินเลยนะ
เรายังกินไม่ได้ครับท่านผู้ชมครับผมลืมไปอีกหนึ่งขั้นตอนนะฮะก่อนที่เราจะ นำมาแช่กับน้ำแข็งนะครับผม เราต้อง กรองก่อนนะครับ เพื่อที่จะเอาแยกใบกับ ก้านมันนะฮะ
ไข่มดแดงไข่ขี้ไก่บุเล่ ไข่เบ็ดลงไปเลย
โอเคนะครับจากเมื่อกี้เราก็กลับไปกรองแล้วนะฮะ ตอนนี้ ผมก็มาใส่ในน้ำแข็งเหมือนเดิมครับตอนนี้มันก็จะเริ่มเย็นแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะ ทำการใส่ส่วนผสมเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็กะปริมาณนะฮะผมก็ เกือบหมดขวดเหมือนกันนะฮะ เราก็ใส่เลย <laughs> เยอะ น้อยผมไม่รู้เหมือนกันนะฮะอันนี้ผมก็กะไม่ถูกนะผมก็ใส่ไป น่าจะได้แล้วมั้ง โอเค แล้วเราก็คนให้เข้ากันนะครับท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวเรามาดูตอนสำเร็จเลยกันนะฮะ ครับผมตอนนี้ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะครับแล้วก็ จิบน้ำชาอย่างสบายใจได้เลยละกันนะครับ โอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยละกันนะครับผมไปแล้วครับผมสวัสดีครับ